สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ ราคาทองคำค่อนข้างจะสดใสนะคะ มีแรงซื้อทองคำในสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามานะคะ ทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้บวกเพิ่มขึ้นมานะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา สิบ ดอลลาร์ ส่วน โลหะเงินปิดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด นะคะ บวกเพิ่มขึ้นมา สิบเจ็ด เซนต์นะคะ ตอนนี้ก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามานะคะ หลังจากที่ สหรัฐอเมริกานะคะ ประสบปัญหาเรื่องการคลัง แล้วก็การเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งตอนนี้มีความขัดแย้งกันระหว่างพรรคเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันนะคะ ที่ยังไม่สามารถคุยกันได้นะคะ ซึ่งในส่วนของงบประมาณปี ห้าเจ็ด นะคะ เส้นตายก็คือ สามสิบ กันยายนนะคะ ส่วนปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาก็คือ ใกล้ที่จะชนเพดานหนี้ สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็คงเป็นประมาณกลางเดือนตุลาคมนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนสองอันนี้ก็คือจะเกี่ยวโยงกันนะคะ ก็คือถ้าเกิด มีการปรับลดค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่ามีการเพิ่มรายได้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้สหรัฐอเมริกานะคะ อาจจะไม่ต้องมีการเพิ่มเพดานหนี้ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้ก็คือ สหรัฐอเมริกาเนี่ยคือรายจ่ายนะมากกว่ารายรับมาตลอดนะคะ แล้วก็ หลายปีที่ผ่านมาก็ต้องเพิ่มเพดานหนี้มาตลอดนะคะ เพียงแต่ว่า สองปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าจำกันได้ดีนะคะ ตอนนั้น สหรัฐอเมริกาก็มีความขัดแย้งกันนะคะ ระหว่างสองพรรคการเมืองก็คือพรรครีพับลิกันเนี่ย ไม่ยอมให้มีการเพิ่มเพดานหนี้นะคะ อาจจะบอกต้องลดรายจ่ายก่อนนะคะ ตอนนั้นก็เลยทำให้ มองว่าสหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะผิดผิดนัดชำระหนี้นะคะ เอส แอนด์ พี ตอนนั้นก็เลยมีการ ลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำ นะคะ ขึ้นเยอะมากนะคะ ตอนนั้นขึ้นประมาณ สี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ ภายใน เดือนสองเดือนเท่านั้นนะคะ ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วง พีคของราคาทองคำนะ ช่วงประมาณสิงหาคมกันยายน นะคะ ในปี ห้าสี่ ถ้าจำกันได้ดีนะคะ ช่วงนั้นคนก็แห่กันเข้ามา ซื้อทองคำนะคะ แล้วณตอนนี้ก็เลยอาจจะมีแรงซื้อทองคำในสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ แต่ว่า เชื่อว่านะคะในใจของนักวิเคราะห์หลายท่านก็คงคาดการณ์นะคะว่าสหรัฐอเมริกาก็น่าจะ เจรจากันได้สำเร็จนะคะ จะเป็นวินาทีสุดท้ายให้เราได้ลุ้นนะคะ ตรงนี้ ก็คิดว่ายังเป็นปัจจัยช่วยหนุนราคาทองคำได้อยู่นะคะ ในช่วงระยะสั้นๆช่วงนี้นะคะ ส่วน คืนนี้นะสหรัฐอเมริกาก็มีการประกาศตัวเลข ที่สำคัญสองตัวนะคะก็จะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะอันนี้ก็คือประกาศออกมา ต้องบอกว่าก็ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะทุกวันพฤหัสนะคะครั้งนี้ มองว่านะคะก็น่าจะ เพิ่มขึ้นไม่เยอะมากนะคะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น ราย อยู่ที่ระดับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รายนะคะตัวเลขตลาดแรงงาน ก็เป็นตัวเลขสำคัญนะคะที่เฟดจะตัดสินใจว่าจะลดวงเงิน คิว อี หรือเปล่าแล้วก็ มี จี ดี พี ไตรมาสสองนะคะเป็นตัวเลขประมาณการครั้งสุดท้ายแล้วนะคะครั้งนี้ มองว่าน่าจะขยายตัวถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากที่ประมาณการครั้งที่สองเนี่ยขยายตัว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองเนี่ยต้องบอกว่าออกมาค่อนข้างจะดีนะคะที่ผ่านมาเนี่ยจะดีกว่า ที่ตลาดประเมินไว้นะคะแล้วก็ดีกว่าที่ประมาณการครั้งที่แล้วกันทั้งนั้นนะคะครั้งนี้ก็ยังดีกว่าประมาณการครั้งที่สองต้องติดตามดูนะคะแต่เชื่อว่าอาจจะออกมาใกล้เคียงกับที่ตลาดประเมินนะคะไม่น่าจะออกมาดีเด่นมากมายนะคะท่าน แต่ว่าถ้าออกมาดีมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยเชื่อว่าราคาทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าก็ยังมีปัจจัยบวกนะคะในเรื่องปัญหาการคลังของสหรัฐอเมริกาที่ช่วยหนุนราคาทองคำอยู่นะคะ แนวโน้มทางเทคนิคนะคะก็ต้องบอกว่าราคาทองคำค่อนข้างจะสดใสนะคะตรงแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์เนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญเราก็รับอยู่นะคะแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นจากแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะตั้งแต่วันอังคารนะคะเราก็ ในส่วนของแนวต้านถัดไปนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก็มีให้ลุ้นนะคะแต่ก็ ยังเตือนไว้นะคะว่าตรงแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์เนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญอย่าหลุดแนวรับนี้ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นก็จะหายไปทันทีนะคะ ส่วนการลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใคร เข้าไปซื้อซื้อไว้นะคะตรงบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะก็ ถือทองต่อไปนะคะปิดสถาซื้อตรงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ออกไปก่อนก็ได้นะคะหรือรอดูตรง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับนะคะสำหรับการเปิดสถาซื้อนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะคะเป็นแนวรับในช่วงสั้นๆนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์อีกจุดหนึ่งนะคะจุด cut loss ให้ไว้เหมือนเดิม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วน Silver Future นะคะแนะนำเหมือนเดิม เเข้าเปิดซื้อตรงแนวรับ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะจุด cut loss ให้ไว้ ยี่สิบ ดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่ามีให้ลุ้นนะคะช่วงเช้าอาจดูเหมือนอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าช่วงบ่ายนะคะเริ่มสดใสนะคะแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะมีแรงซื้อนะคะจากนักลงทุนทั้งสถาบันนะคะพอร์ตโบรกเกอร์แล้วก็รายย่อยนะรายย่อยจริงๆซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ กลุ่มที่ยังขายออกมานะจะเป็นกลุ่มนักลงทุน ต่างประเทศนะคะเมื่อวานนี้ขายออกมานะคะ อีกประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ นะคะเอ่อ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะส่วนรายย่อยเนี่ยซื้อนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท นะคะเราก็ต้องบอกว่าแนวโน้มค่อนข้างจะดูดีทีเดียวนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future แล้วก็ ตลาดหุ้นนะคะสำหรับ เซ็ต Index นะก็ปิดตรงใกล้จุดสูงสุดของวันนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future Series เดือนกันยายนเนี่ยปิดที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง จุดนะคะเมื่อวานขึ้นไปหา เก้าร้อยแปดสิบสาม จุดปิดค่อนข้างจะใกล้จุดสูงสุดของวันทีเดียวนะคะเราก็ มองว่านะโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นได้ต่อก็อาจจะมีนะคะแต่ว่าให้ระวังว่าประเด็นเรื่องปัญหาเรื่องการคลังของของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นประเด็นที่กดดันกับ ราคา กับตลาดหุ้นได้นะคะ ส่วนวันนี้นะติดตามตัวเลขการส่งออกเดือนสิงหาคมนะคะว่าจะแนวโน้มดีขึ้นหรือเปล่าถ้าแนวโน้มดีขึ้นก็คิดว่าช่วยหนุนตลาดหุ้นนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิด ตาม ความเห็นของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่บอกว่าตัวเลขส่งออกของเรานะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ตามที่ท่านพูดนะคะเชื่อว่าเชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะคะเพราะว่าส่งออกที่ผ่านมาสามเดือนเนี่ยติดลบติดต่อกันมาตลอดนะคะถ้าสิงหาคมส่งสัญญาณที่ดีขึ้นเนี่ยเชื่อว่าช่วยหนุนตลาดหุ้นนะคะ ถ้า ในส่วนของแนวต้านนะคะมอง เก้าร้อยเก้าสิบ จุดปิดเหนือตรงนี้ได้นะคะ เทคนิคยิ่งค่อนข้างจะส่งสัญญาณซื้อทีเดียวนะคะแต่คิดว่า ในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่าน เก้าร้อยเก้าสิบ จุดนะคะใคร มีสาซื้ออยู่นะคะอาจจะทยอยปิดสาซื้อทำกำไรตรง เก้าร้อยเก้าสิบ จุดไปก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็จุดแนวรับที่ให้ไว้นะคะก็คงให้ไว้ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ